สวัสดีค่ะ งานประดิษฐ์งานโครเชต์ by ครูพี่แอ๋วนะคะ วิดีโอคลิปนี้ครูมีเสื้อลายในตัวแบบนี้มาฝากค่ะ เป็นเสื้อที่ถักแบบง่ายๆสำหรับมือใหม่นะคะ ด้านหน้ากับด้านหลังเราจะถักเหมือนกัน ลักษณะของตัวเสื้อจะเป็นแขนเลยหน่อยๆจะเป็นแขนเลยหน่อยๆแบบนี้ ตัวเสื้อจะเป็นตัวเสื้อปล่อยชายสบายๆ วิธีการถักไม่ยุ่งยากนะคะ อันนี้เหมาะสำหรับมือใหม่หรือมือเก่าก็ถักได้ คือเราถักโดยไม่ต้องคิดอะไรมากอ่ะ ถ้าสมมติว่าเป็นเสื้ออีกประเภทหนึ่ง เราจะต้องมีสมาธิสตินิดนึง แล้วจะต้องแบบจะจะต้องค่อนข้างถักเสื้อมาหลายๆตัวแล้วจึงจะถักได้ แต่ถ้าเป็นเสื้อตัวนี้จะเหมาะสำหรับมือใหม่หัดถักเลย ลองถักดูนะคะเวลาถักงานเนี่ยนะคะ ครูจะ เอ่อสอนพื้นฐาน ฉะนั้นว่าไซส์ที่ได้ก็ต้องเป็นไซส์ของคุณนะคะสำหรับด้ายที่ใช้ในการถักเสื้อครั้งนี้นะคะ ครูได้ใช้ไหมซัมเมอร์ ใช้ด้ายซัมเมอร์เบอร์ยี่สิบ เข็มที่ใช้จะเป็นเข็มเบอร์สองนะคะ จะเป็นเข็มเบอร์สอง หรือว่า หนึ่งจุดศูนย์ มิล ประมาณนี้นะคะสำหรับเสื้อต้นแบบนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ ห่วง จะได้รอบอก สามสิบแปด นิ้ว หลังจากที่เราถักโซ่ได้ความยาวเป็นที่ต้องการแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาให้เราใช้นิ้วโป้งกับนิ้วกลางจับไว้เป็นสัญลักษณ์ โซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พอสามคอนะคะ พันครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ให้เรานับจากจุดนี้ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ แล้วให้เราลงช่องที่เจ็ด ดึงออกทีละสอง หนึ่ง สอง สาม ค้างไว้ นะคะ อีกครั้งหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม ลงช่องเดิม ทำเหมือนเดิมค่ะ หนึ่ง สอง สาม ค้างไว้ อีกหนึ่งครั้ง พันสามครั้งนะคะ แล้วก็ลงช่องเดิม ทำเหมือนเดิมค่ะ นับหนึ่ง สอง สาม คราวนี้เมื่อเราได้สามแล้วให้เราดึงออกให้หมดเลย โซ่หนึ่งล็อกมันไว้ ต่อมานะคะ โซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ลงช่องเดิม จะได้แบบนี้ ต่อมาค่ะ โซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พันสามครั้ง หนึ่ง สอง สาม ลงช่องเดิมนะคะ ทำเหมือนเดิม ดึงออกทีละสอง ค้างไว้ อีกหนึ่งครั้ง อีกหนึ่งครั้งนะคะ อ่า อีกหนึ่งครั้ง เราจะทำลงนี้ทั้งหมด สี่ เรามาดูนะคะ เราจะทำโซ่ห้าหนึ่งครั้ง พอสามคอลงสามครั้ง เมื่อเราได้ครบแล้ว เราก็ ดึงออกให้หมดเลย โซ่หนึ่งล็อกมันไว้นะคะ เราก็จะได้แบบนี้ หลังจากนั้นโซ่ห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นับช่องไปเจ็ดช่อง นับช่องไปหกช่อง หกช่อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ แล้วก็ลงช่องที่เจ็ด โซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พอสามคอ พันสามครั้งรอไว้เลย แล้วก็นับไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ช่องที่หกเราไม่ลงเราจะลงช่องที่เจ็ด ทำอีกสามครั้ง ทำอีก ทำอีกสองครั้ง ทำอีกสองครั้ง ครูพูดผิด อีกสองครั้งนะคะ ทำอีกสองครั้ง อ่ะ เรามาดูก็จะได้แบบนี้นะคะ ก็จะได้หนึ่ง สอง สาม สามแล้ว เมื่อได้ครบสาม ดึงออกให้หมด โซ่หนึ่งล็อกมันไว้ แล้วก็โซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ลงช่องเดิม คราวนี้ก็โซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พอสามคอ ลงไป สามครั้ง หนึ่ง สอง สาม ดึงออกทีละสองนะ นะคะ เมื่อได้ครบนี้ละ รวมโซ่ห้าด้วยก็เป็นสี่ก็ ดึงออกให้หมดเลย ล็อกมันไว้ก่อน อ่า นะคะ แล้วก็โซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นับมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ลงช่องที่เจ็ด อ่ะก็จะได้แบบนี้ เราจะถักแบบนี้แล้วเราจะมาเจอกันตอนที่เราจะจบแถว เรามาดูขั้นตอนการจบแถวกันนะคะ เราจะจบแถวนี้ด้วยดอกนะคะ แล้วเราก็นับไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็ลงแถวที่เจ็ด โดยวิธีนี้เลยนะ ยังไม่ต้องทำอะไรนะคะ ไม่ต้องพัน ไม่ต้องอะไรนะ จบโดยวิธีแทงลงไป พันขึ้นมา แล้วก็พันออกไปนะคะ เราจะได้แบบนี้สำหรับเสื้อตามแบบนี้จะอยู่ที่ สิบ ดอกนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะคะ เราจะจบด้วยวิธีนี้ แถวที่หนึ่ง ต่อมาเราจะขึ้นด้วยโซ่สิบ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หันหลังกลับ ให้เราพอสามคอลงนี้โซ่ห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ลงตรงนี้ โซ่ห้า แล้วก็เริ่มทำดอกมันตรงนี้ ลักษณะของแถวนี้จะเป็นแบบนี้ ถักมานะคะ เราจะเจอกันตอนที่เราจะจบแถวแล้วขึ้นแถวใหม่ ครูจะขึ้นแถวใหม่ให้ดูอีกครั้งหนึ่ง